สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านสุผู้สุคนเด้อนะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับต่อโชคมีโอกาสมาเยี่ยม คุณย่านะครับ หลังจากที่พี่น้องก็ได้ฮู้ข่าวนะคุณย่าไม่สบายเนาะตอนนี้ก็ดีขึ้นเพิ่งมีโอกาสได้มา สวัสดีครับ
จ้าแต่โยกสวัสดีค่ะ
ป๊า ด รู้จักต่อโศกอยู่ติครับ
เพื่อนสาว
เพื่อน
โอ้ยบ่จักไหนโอ้ยน้อง
โอ้เห็นอยู่เห็นแม่ในคลิปอยู่เจอได้แล้ว
เออ
ว่าหันบ่ได้เบิ่งครับ <laughs> ผักหยังแม่นี่
ผักอัน
โอ้ อั่นผักกะอั่น
เอ่อดอกสิแม่สิลวกไว้ให้โน่นน้องเนยกินจ้ากินแรง
อุ๊ยแซ่บแท้เดะนี่ ป๊าด
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ฮ้อมแต่ได้มายามนี่ล่ะแม่
จ้าจ้าว่าเป็นหนังออกลูก
ครับ เดี๋ยวเข้าไปหาคุณย่าก่อนครับ
จ้าจ้าไปเลยลูกไปเลยครับค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่นหยังบาดนี่
ยาย
แม่
ป่วยคือกัน
เขาจนนั่นถ่ายจนสิแล้วเลยก็บ่แต่มันเป็นหยัง
เออ
เอาคนละช่องเนาะ
นี่
นี่
ป๊าดเจ้าคือผู้จบผู้งามเฮ็ดอิหยังบอส
พระเอกต่อโศกได้ ยังมา
แกะผลไม้ค่ะ
เป็นแม่ครัวมื้อนี้
ป๊า
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
ด ข้อยก็คิดไว้ในใจอยู่ว่า
เขาก็ต้องทำหน้าที่ หลานที่ดีตัวเนาะ
เออ เออ
เออก็รู้จักเฮ็ดหน้าที่ดูแลคุณย่าดูแล ผู้เฒ่าผู้โถตัวเนาะ
ข้อยดีบ่
หืม อิหยังคือว่าจั่งซั้น
<laughs> บ่เคยดีบ่เคยดีในสายตา บ่เคยดีในสายตาต่อโศก
เออ
โอ้เพิ่นกำลังสิเอาอันนี้ไปให้คุณย่าแม่นบ่นี่
ใช่ใช่ไป
ป๊าดท่าไปพร้อมบอสพอดี
ดีๆไปเอาสิไปพอดีพี่น้อง
เจ้าคือได้เปรียบข้อยเดะเจ้ามาก่อนข้อย
เอาไปอย่าง เจ้าสาย
โอ้เจ้าสิบ่ได้สิบ่สิบ่ได้ครบคลิปบ่คุณย่าคะ
เออว่าไงครับ
อ่าน้องๆเพชรลำเพลินมาเยี่ยมค่ะน้อง
ดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อโชค
ป๊า
เอ้า
ด
อันเดอร์
<laughs>
อาเชิญนั่งค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่เอาช้อนเล็กมา
อาช้อนเล็กๆล่ะ
ป๊า
เปิดไฟว่าท่านได้ปะ
ด
เออ
บ่ สวัสดีครับ
มา เยี่ยมคุณย่าคร
ป๊าด ผมแต่ได้เห็นมา
ับ
น้องต่อโชคเราโลัโก้เอามาเยี่ยมคุณย่าวันนี้
คร บ
แล้วก็ซื้อกล้วยมาฝากคุณย่าด้วยครับผมแต่ว่าน่าจะวันหนึ่งน่าจะก็จะสุก
ครับผมไม่เป็นไรลูกไม่
บ่ทันเที่ยปานใด
ครับ
ขอบใจ
ของต่อโชคก็ มีบักขาม บักส้ม บัก แอปบอกแอปเปิล
มามาพอคนรถเมล์พอดีไหมย่า
ครับ
อย่างวันนี้ก็บ่มา
ฮ้อมแต่มีโอกาส แต่มีโอกาสได้มาครับย่า
มามาหน่อยมาหลายมาช้ามาหลังดีเบิด
ดี
บ่แม่นดอกคนมาหลายก็เลยหามือ
ดีก็บ่มา
ป๊าด เรามาพอดีบ่มีคนอั่ง
เพิ่นว่ารับแขกเบิดมื้อว่าซั่น
อืม
ย่าเชื่อบ่มื้อนี้พวกผมมาสามรอบแล้ว
บ่
แม่นว่าย่านอนได้กลับไปอีก
แต่ว่า เพิ่นว่าย่านอนหลับคักเลย
ขี่รถมาบ่น่ะหมู่โตคือขี่รถดูแท้ล่ะว่าซั่น
กลับไปกลับมาอีหลี
เออ
เอานั่งนั่งนั่งนี่ก็ได้
มาสามรอบแล้ว มาสามรอบแล้วเด้
ขี่
นั่งคืนนั่งนี่ก็ได้
ขี่มอไซค์มาหน้าว่าซั้น
เออ
โอ้ยไกลๆหนึ่งดอกเอานั่งเชิญนั่งค่ะนั่งได้นั่งได้
แม่น โอ๊ยบ่เป็นหยังครับบอส
นี่พี่น้องครับ
ตามสบายเลย
<laughs> โอเคตามสบาย
<laughs> ป๊าดเบิ่ง
ตามสบายนะโอ้คือได้กล้วยหน่วยใหญ่แท้
กล้วยหน่วยใหญ่งามๆยังว่าเพิ่น
เอ้าจั่งว่าเป็นตาแซ่บ เลยคิดพ้อ อั่น คุณย่าเลาก็สิ กินก็สิได้แข็งแรง
อืม
เอาว่าอีกจักมื้อหนึ่งสิกินได้นะกำลังเหิม
กล้วย บ่ทันเที่ยปานใด
กำลังเหิมพอดี
กินเย็นตาโฟ
พระเอกโลโก้กับพระเอก
ป๊
อืม
ต่อ
าด
มาเยี่ยมคุณย่าค่ะ
ก็เลยอั่น กินมากันทับทิม
ครับ
อืม
อืม
กินแล้วมันเป็นผลไม้เราสิได้ระบาย
แม่นครับ
แต่สองสามมื้อว่างหั้นบ่ระบาย
นี่
หัวแต่สบายมื้อวาน
อืม เลากินอั่นผักกินดีดีเลา
ป๊าดเซาแล้ว
ร่างกายเลาดี
มาบัดนี้เซาแล้ว
อืม กินเลากินผักกินผลไม้กินดีดีนะ
ย่าก็ปวดตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้ยังไม่หายตรงนี
อื ม
้
ตอนนี้ยังเหลืออาการปวดบ่ครับ
ปวดหลัง กับ
อืม
ปวดหลังแล้วก็ปวดขาหมองเขาให้น้ำเกลือ
อืม
สองขาสามขาให้น้ำเกลือเบิดเอาโลด
อืม
เซาแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่ง เราก็เบิ่งแต่ข่าวเบิ่งแต่
สวงเซา
อั่น นี่ล่ะติดตามในช่องพ่อกับแม่กับพี่รถเมล์นี่ล่ะ ก็ โอ๊ย คุณย่ามาเจ็บมาหยังคักแท้น้อซั้นเนาะ เราเบิ่งข่าวทีแรกเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้ก็คือแบบ อุ๊ย หายแล้ว <laughs> ปกติแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
<laughs> ปกติแล้ว
โอ้มันเซาปวดหลังเซาปวดอันนี้มันก็ถือว่าปกติ
อืมตอนนี้นี่ย่างได้ไปครับย่า
ครับ
ย่างต้องโซมไป
อืมก็ยังไม่
อืม
แต่เก่ามีแต่นอนให้ใช้แพมเพิร์ส
อันนี้เท่าไร อืม
แต่ว่ามื้อมื้อคืนกับมื้อนี้ย่าก็สิลุกย่างให้ให้น้องเดือนน้องดาว ดวงคือโซมไป
อืมครับ
โซมไปเรานอนหลายมันปวดดากปวดหลัง
ครับ
แม่นอยู่ครับ นอนหลายเดี๋ยว
ก็เลยไป
อืม
ไปนำเป็นไปเยี่ยวห้องน้ำเลย แล้วก็จั่งมานั่งนั่งแล้วก็จักหน่อยก็กินแล้วก็สินอนพักผ่อนตั่วกินยา
ครับ อืม ครับ
มันก็ย่างบ่ทันได้ได้ปานใดดอก ปวดตีน ปวดฝ่าตีน
ก็สิ ค่อยค่อย
แผลแผลแผลหม้อง
ครับ
อืม
แผลหม้องที่ว่าอั่นเขาฉีดยาเข้าน้ำเกลือให้เราล่ะ มันบ่ทันได้ไค
อืม
ครับ
เอายังเอายัง
เพิ่นติงเอาหยัง <chuckles>
หมอนเลา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อขาดอก
โอ้
เอาเอาห้องบ่เอาขึ้นบ่
พอนี้
นี่คอขา
ก็สิค่อยดีไปเรื่อยล่ะตามอาการเพราะว่าย่าก็อายุเยอะแล้วด้วย
ดีขึ้นเรื่อยๆ
เอา
พี่น้อง
ต่อโชคกับน้องโลโก้
ครับ
ครับผม
มาเยี่ยม เอ่อคุณย่ามื้อนี้ค่ะให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็ง
สาธุ
สาธุครับ
แรงเด้อลูกเด้อไปหาเงินหาคำค่ะให้หลั่งไหลเข้ามาเงินแสนเงินล้าน
ครับ
สา
ให้ได้มา
ธุ
ได้สู่ครอบครัวให้ได้กินได้ทานตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนให้ย่าส่วงเซาหายไวๆ
สาธุครับ
เดี๋ยวมีโอกาสสิพาไปเฮ็ดโรงทาน
โอ้ ครับดีเลย
โอ้ครับผม
ทำบุญ
ครับผม
ดีเลยครับผม
ครับทำบุญทำโรงทาน
ก็
หายแล้ว
เป็น ความห่วงใยเนาะเล็กเล็กน้อยน้อยจาก
ครับผม
ลูกเต้านั่นล่ะ ต่อโชคกับพระเอกโลโก้ก็บ่ได้มีหยัง มาฝากมาต้อนหลาย
ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับ ก็มาด้วย ด้วยใจเป็นห่วงก็
บัดแต่มา
คิดพ้ออยู่ตลอดล่ะ
ว่าแต่มาเนาะย่า
<laughs> แต่ว่าหาช่วงจังหวะก็เลยพากันมา
มาซื่อๆก็ดีเบิด
ครับ
มาหาแต่หยัง
<laughs> ครับ
ว่าแต่มาเห็นหน้าย่าก็ดีใจแล้ว ขอบคุณลูกหลาน
ครับผมก็ ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง
โอเค ครับ
หายไวๆ
ครับ
ผม
นะครับผมบัดต่อไปนี้ก็
ผมส่วงเซา
ก็สิมีแต่แข็งแรงล่ะบัดนี้
ครับผม
เบิด
ครับ
เคราะห์เบิดทุกข์เบิดโศกเนาะ นะครับต่อไป
ครับผม
ส่วงเซาแล้วคุณย่าแข็งแรง
สาธุส่วงเซาพี่น้อง
คุณย่ากินผักกินหยังนะ เห็นเพิ่นถ่าย
เออ
แนวกินแนวหยังเพิ่นกินผักกินผลไม้
ให้ลูกให้หลานไปนี่ล่ะไปหากินนำเพชรลำเพลินนี่ล่ะอย่า
ครับ
ครับ
ไปทางอื่นเด้อลูกเด้อ
<chuckles>
ซอยพ่อผู้ใหญ่บ้านไป
เฮ็ด
ครับผม
ครับ
โลโก้ก็มีบ้านฮักบ้านแพงต่อโชคก็มีบ้านฮักบ้านแพงก็ใครอยู่ตัว
ครับ
พอได้ตอดได้แตดไป
โหลดลงผิดอัน ไปโหลดลงอัน
อืม
ช่องเพชรลำเพลิน
สู้ชีวิตไปลูก
สู้
ฮอดยาม
โอ้ย
ชีวิตไปครับ
มัน ฮอดยามมันได้มันสิได้ฮอดยามมันมีมันสิมีดอก
แม่นอยู่ย่า
ฮอดมื้อฮอดเวลาของเราเนาะ
อืม
คันบ่ฮอดมื้อก็บ่ได้บ่มีเดะย่า
ย่าเนาะ <coughs>
เราต้อง
ก็
แม่นบ่
รอรอเวลา
ก็คือว่านั่นล่ะ
อืม
คันมันบ่ฮอด
ขึ้นอยู่กับเวลาอีหลี
มื้อฮอดดวงวาสนาเรา อยู่ไสก็สิคือกันล่ะ
แม่น
แม่นบ่ครับย่า
แม่น
คันฮอดมื้อนี่อยู่ไสก็ ก็ดังก็ปัง คันถึงจังหวะเวลามัน
ถึงเวลามันจะมาเองเราต้องรอ
ครับ เราก็คิดดีทำดีต่อไปเนาะย่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็มีสิ่งดีดีเข้ามา
ป๊าดพี่น้อง
เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเรา
ครับ
อืม
ป๊าดกิน
โลโก้ก็เป็นที่รักของ เอฟ ซี ดอกกับพ่อๆแม่ๆ
ครับผม
ต่อโชคก็คือกัน
ครับ
เราคิดดีทำดีเดี๋ยวมันก็มีมาเองดอก มาหลอกมาไล่ผู้ให้สนับสนุน เพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่หาแต่แล่นโตนโยนไป
ครับ
อยู่ไสเพิ่นก็เบิ่ง
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเหนียวแน่นเด้เพชรลำเพลิน
แม่นครับแม่
บ่ธรรมดาเดะ
แม่นครับ
เพิ่นว่าไปไสก็บ่นำ
แม่นครับเพิ่น
อันแม่แดงสายจวดแม่โมโมโมแม่
<chuckles> ป๊าด
แอนแม่หยังแหน่บุแม่
แม่น
ครับ
ก็เบิ่ง
ครับ
โอ้หลายค
ตลอด
<coughs>
รับ เอฟ ซี เพชรลำเพลิน
เอฟ ซี เหนียวแน่นเด้
เหนียวแน่น
แม่นครับ
เพิ่นว่าหมู่เจ้าไป อั่นศิลปินไปไสเพิ่นก็บ่ตามเดะ
แม่น เพิ่น
แม่นครับเพิ่น
เพิ่นฮักเพชรลำเพลินเพิ่นฮัก
เพิ่นสนับสนุนวง
แม่นเพิ่น
ผู้ใด
แม่น
สนับสนุนวงสนับสนุน
อยู่กับวงเพิ่นก็
ฮักวง
องค์กรครับ
แม่นครับ
ฮักวงฮักองค์กร
รักวงรักองค์กร
แล้วก็ให้ทุกคนที่ที่อยู่
ให้ทุกคน
ที่อยู่ในวงเพชรลำเพลิน
คุณย่าก็ดูตลอดนั่นแหละ
ครับ
ครับ
เพิ่นบ่ไปไสดอกเพิ่นว่าซอยยามออกงานเพิ่นก็ซอยให้มาลัยซอยให้ เอ่อซื้อออนไลน์ซื้อหยังซอย
ครับ
ตลอดเลย
แม่นครับ
ถือว่าเพิ่นบ่ธรรมดา